อ้าว แหม บังเอิญเจอกันไม่ทักทายกันหน่อยเหรอคะ ทำเหมือนคนไม่รู้จักกันไปได้
หวัดดี
แล้วนี่มาทำอะไรที่บริษัทฉันคะ
ฉันมานัดคุยกับแผนกธุรกิจนะ ฉันเคยขายงานเอาไว้
ถูกปฏิเสธมาสินะ ยากหน่อยนะช่วงเนี้ย โดยเฉพาะกับบริษัทที่เจ้าของมีข่าวเสียหายอย่างเธอนะ
ขอบคุณสำหรับความเห็นใจนะคะ แต่ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันคงจะสนใจเรื่องงานแต่งของตัวเองมากกว่ามาสนใจเรื่องคนอื่น เอ๊ะ จะว่าไป เห็นไปลองชุดเจ้าสาวมาแล้วนี่ แล้วทำไมล่ะ ทำไม ไม่เห็นงานแต่งงานนี่คืบหน้าไปไหนเลยอะ ตกลงนี่ยังจะแต่งงานอยู่ป่ะ หรือว่ามโนไปเอง
ฉันกับพี่ชาติไม่รีบหรอกจ้ะ เพราะเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่มาก ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน เพราะเขาอยากให้งานออกมาเพอร์เฟกต์
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าด็อกเตอร์ล่องชาติเนี่ยเขาจะใจเย็นขนาดนี้
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า เวลาที่ด็อกเตอร์ล่องชาติเขาอยู่กับฉันเนี่ยเขาไม่เห็นจะรีรออะไรเลย
ก็เธอน่ะมันเป็นอาหารจานด่วน อาหารจังฟู้ดน่ะ เขาก็ต้องรีบๆกินให้มันจบๆจะเอาอะไรกับอาหารที่กินตอนหิวล่ะ
อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าอาหารบางจานเนี่ยต่อให้หิวแค่ไหน เขาก็ไม่อยากกิน นอกจาก โดนบังคับ นี่สุบันพี่ขอล่ะเลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตพี่สักทีได้ไหม
นี่ฉันเอง
คุณปรางทอง
ยังดีนะ ที่เธอยังจำฉันได้
ว่าไงคะ
นั่งสิ ฉันคิดว่าเธอจะไม่มาแล้วซะอีก
จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ อย่าให้มันเสียเวลาเลย
เมื่อคืนนี้ เธอเข้าหาท่านสมศักดิ์เหรอ อย่าโกหก ทำอะไรก็ยอมรับให้สมกับเป็นผู้หญิงแบบเธอหน่อยสิ
เพิ่งรู้นะคะ ว่าพอไม่มีผัวให้ตามหึงแล้วเนี่ย ผู้หญิงแสนดีอย่างคุณเนี่ยจะชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ทำไมคะ มันช่วยแก้เหงาได้หรือไงคะ
เธอก็ยังไม่เลิกปากดีกับฉันเหมือนเดิมเลยนะ คิดว่าเข้าหาท่านได้แล้วท่านจะช่วยเธอได้ทุกเรื่องเหรอ เธอคงไม่รู้สินะว่าคุณหญิงสิริภรรยาของท่าน ไม่ธรรมดาเลย ฉันรู้จักกับท่านมานาน ท่านก็เลยฝากมาเตือนเธอว่า ถ้าชีวิตมันจนตรอกขนาดต้องขายตัวเข้าแลกกับงาน ก็พอเข้าใจได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ก็ขอให้หยุดอยู่แค่นั้น อย่าคิดอะไรไปไกลกว่านั้นเด็ดขาด เธอขำอะไร
นี่คุณไม่รู้สึกบ้างหรือไงคะคุณปางทอง ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันงี่เง่ามากขนาดไหน ฉันไม่ได้ไปยุ่งเรื่องอะไรของคุณแล้วอะแต่ทำไมคุณยังมายุ่งเรื่องของฉันอีก ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมทุกคนถึงชอบมาวุ่นวายกับชีวิตฉันนักนะ
ฉันก็แค่อยากจะช่วยผู้ใหญ่ที่ฉันเคารพ ก็เห็นว่าท่านรำคาญก็เลยมาบอกให้ ส่วนเธอจะทำ หรือเธอจะไม่ทำมันก็เรื่องของเธอ
คุณคงทนไม่ได้สินะ ที่ยังเห็นว่าชีวิตฉันเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ดีอยู่ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย จะหาวิธีทำให้ตัวเองมีความสุขยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง ส่วนฉันเนี่ยจะทำอะไรหรือไม่ทำเนี่ยฉันเลือกเองได้ฉันไม่มีความจำเป็นต้องมาฟังคนอย่างคุณหรอกนะ แล้วทุกวันนี้ฉันไม่เห็นเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะดีไปกว่าฉันเลย
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสัก เท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป